เชิญทุกท่านติดตามรับฟังตอนที่ 4 ครับผม ตอนกระทิงโทนห้วยขาแข้ง บ่ายโมงเริ่มออกเดินทาง วันนี้เราเดินข้ามไปอีกฟากหนึ่งของลำห้วย จำได้ว่า ในวันแรกที่เราเดินเข้ามา ได้สังเกตเห็นพระปักกลดอยู่ไม่ไกลนักจากจุดที่เราอยู่ เดินไปไม่ไกลนัก ก็เห็นพระท่านอยู่ข้างๆกอไผ่ซึ่งตอนนี้กำลังกวาดใบไผ่ จุดที่ท่านอยู่มีกอไผ่เป็นส่วนมาก ท่านทำที่พักอยู่ในกอไผ่หนาม ถ้าบอกแบบนี้คงจะนึกภาพไม่ออกว่าท่านอยู่ในกอไผ่ได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วให้จินตนาการครับเลือกดูกอไผ่ที่มีกอใหญ่ที่สุด หากอที่ใหญ่และจุดกึ่งกลางของกอไผ่ไม่แน่นมาก เราฟันลำไผ่ด้านในให้เป็นโพรง ส่วนต้นไผ่รอบนอกก็จะกลายเป็นรั้วทันทีง่ายๆก็คือเจาะกอไผ่ให้เป็นโพรงตรงกลางนั่นแหละ ให้ใหญ่พอสำหรับปักกลดได้ คุยกับท่านอยู่สักพักด้วยความสงสัยก็เลยถามท่านไปว่า ท่านอยู่ข้างโป่งแบบนี้ เคยเจออะไรบ้างไหม ผมจะอธิบายเรื่องโป่ง โป่งคือจุดที่สัตว์ลงมาหากินดินเค็ม และลงแช่โคลน ท่านบอกว่า อยากฟังความตื่นเต้นประมาณไหนล่ะ เจอทุกอย่างนั่นแหละ เอาครั้งล่าสุดก่อนครับผมบอกไปครั้งล่าสุดเจอกระทิงโทน เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ท่านสวดมนต์อยู่ ไม่รู้กระทิงโทนตัวนั้นมันเดินมาตั้งแต่ตอนไหน พอเงยหน้าขึ้นมาเจอ ถึงกับต้องผงะ ใจหายแวบตัวเย็นเฉียบนิ่งงันไปชั่วขณะ กระทิงโทนตัวใหญ่ มันยืนอยู่ตรงหน้าพอดี ซึ่งตรงนั้นเป็นด้านนอกของกอไผ่แต่โชคดีท่านอยู่ข้างในกอไผ่ มันยืนนิ่งเงียบ ก้มหัวลงต่ำเล็กน้อย เอาขาหน้าตะกุยดินทำท่าทำทางเหมือนจะวิ่งชนกอไผ่ก็ไม่ปานแต่ตอนนั้นท่านมีสติดีได้แผ่เมตตาให้กระทิงตัวนั้น แผ่เมตตาเสร็จมันก็ยืนนิ่งอยู่อึดใจเดียว แล้วก็ผละเดินไปทางอื่นเสียบางคืนก็ได้ยินเสียงเสือล่าหมู มันมีอยู่คืนหนึ่ง คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับท่านเล่าว่า ได้ยินเสียงเสือกับหมูมันสู้กัน หมูตัวนั้น คงจะเป็นหมูโทนตัวใหญ่และหนังหนา เสือมันโหกใส่แล้วตะปบ แต่ตะปบหมูตัวนั้นไม่อยู่ หมูก็ร้องเสียงหวีดหวิวดังสนั่น เสือโหกคำรามก้องป่า วิ่งไล่กันไปมาหลายชั่วโมง ป่าไม้แถบนั้นสูงเทียมเอวแทบจะราบเป็นหน้ากลอง ท่านได้เดินสำรวจดูในตอนเช้าแต่ก็ไม่พบรอยเลือดหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเสือตัวนั้นล่าหมูนั้นได้หรือไม่ หลงเหลือไว้แต่ความฉงนสนเท่ หลังจากฟังจบ ผมได้ถามท่านไปว่า เหตุการณ์ไหนที่ตื่นเต้นที่สุด ท่านก็เล่าต่อ เมื่อปีก่อน ในระหว่างที่ท่านกำลังเดินออกจากป่า ทางเดินเป็นทางด่านช้าง ท่านเดินอยู่รูปเดียว ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นๆ เวลาประมาณ5 โมงเย็น ท่านเดินไปเจอเข้าจังๆกับเสือโคร่งใหญ่ ยืนอยู่ซ้ายมือของทางด่าน ในใจท่านตอนนั้นคิดอย่างเดียวคือว่า ยังไงก็ไม่รอดแน่นอน แต่เสือตัวนั้น ไม่ได้หันมาในทิศทางที่ท่านยืนอยู่ มันหันข้างให้ท่าน แต่สายตาเสือตัวนั้น จับจ้องไปฝั่งตรงข้ามของทางด่านที่อยู่ขวามือท่านจึงมองตามเข้าไปบริเวณตรงนั้นเป็นป่าหญ้าคาสูงเทียมอก ท่านถึงกับต้องสะดุ้ง กระทิงตัวใหญ่ยืนอยู่ตาจ้องตากับเสือตัวนั้น ท่านหยุดเล่าแล้วหันกลับมาถามผมว่า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำอย่างไร ผมบอก คงจะยืนนิ่งเพราะผมคงจะทำอะไรไม่ถูกครับท่าน ผมจึงถามท่านต่อ ท่านทำอย่างไรครับ ต่อจากนั้น เล่าต่อครับ ท่านก็หัวเราะเบาๆแล้วบอกว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะตอนนั้นผมยืนนิ่งตัวแข็งไปแล้ว เสือกับกระทิง เมื่อมันหันมาเจอท่านอยู่ตรงกลางต่างก็พากันตกใจ วิ่งผละหนีไปตัวละทิศตัวละทางหลังจากเล่าจบท่านก็หันมายิ้มให้ทุกคนที่กำลังนั่งฟังอยู่อย่างตั้งใจ แล้วพูดขึ้นว่ามันเหมือนเรื่องเล่าแต่ทุกอย่างที่พูดเป็นเรื่องจริง ใครไม่เจอกับตัวไม่มีทางรู้หรอก หลังจากสนทนากันเสร็จผมกับหมู่คณะก็ได้ขอตัวเดินกลับระหว่างทางเดินกลับเราทุกคนไม่พูดไม่จา เดินกันแถวตอนเรียงหนึ่งไปอย่างเงียบๆมาถึงทางด่านแคบๆตอนหนึ่ง มีพุ่มไม้น้อยใหญ่ขึ้นทึบเต็มสองฝั่งทาง เหลือแต่ทางด่านที่เราเดินเท่านั้นที่โล่งเตียน เดินไปได้เพียงอึดใจหนึ่ง ผมผู้เดินนำหน้าก็ได้หยุดอย่างกระทันหันหันไปด้านหลังเล็กน้อยโบกมือให้หมู่คณะหยุดเดิน แล้วค่อยๆทรุดตัวนั่งลง บอกให้ทุกคนหันไปดูทางต้นมะค่าใหญ่ ที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ห่างจากทางด่านเยื้องไปทางซ้ายมือประมาณ50 เมตร ก็พบเข้ากับกวางตัวใหญ่ตัวหนึ่งขนาดน้องๆวัวทีเดียว เขามีสีน้ำตาลเข้มปนดำเดินวนไปวนมา เอาเขาอันยาวใหญ่ขวิดไปมารอบต้นมะค่ายักษ์ต้นนั้น มีแมลงหวี่แมลงวันเหลือบริ้นไรบินตามตอมอื้ออึงอยู่ไม่ห่าง บริเวณรอบๆต้นมะค่าโล่งเตียน มีพุ่มไม้เล็กๆลู่เป็นทางบรรจบกับทางด่าน บ่งบอกให้รู้ว่ามีสัตว์นานาชนิดเข้ามาบริเวณนี้เป็นประจำแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร จึงพากันเดินต่อ เพื่อจะให้ถึงที่พักก่อนค่ำ เส้นทางที่เดินนั้น ผมได้สังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง มันมีกิ่งไม้หักเป็นทาง มีกลิ่นสาบลอยตามลมมาเป็นช่วงๆมันแน่ละ กลิ่นสาบช้างชัดๆดูจากร่องรอยแล้วไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แต่ผมก็ไม่หวั่นใจอะไรมากนัก เพราะถ้าไม่มีกรรมร่วมกันเราคงแคล้วคลาด มันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆเดินไปไม่เกิน10 นาที ถึงกับต้องตกตะลึงไปตามๆกัน เดินไปจนแทบจะชนเข้ากับช้างจังๆอยู่แล้วโอ้ละพ่อ ทำไมถึงยืนนิ่งเงียบได้ขนาดนี้ ที่แน่ๆข้างหน้าเรามีหนึ่งตัว ตามที่เราคาดเดามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวจริงๆ แค่อึดใจเดียวเท่านั้น ตัวอื่นก็ได้ส่งเสียงร้องอื้ออึงไปทั่วบริเวณเสียงวิ่งชนต้นไม้ระเนระนาดด้วยความตกใจ แต่ผมไม่วิ่งหนียืนนิ่งรอดูทีท่าของมัน ดูว่ามันอยู่ทิศไหนวิ่งอยู่ทางไหนบ้าง ถ้ามันไม่วิ่งมาหาเรา เราก็ยืนนิ่งได้เลยแต่ถ้ามันวิ่งปรีเข้ามาก็ตัวใครตัวมันละงานนี้ แต่ก็เป็นไปตามที่คาด ช้างไม่วิ่งเข้ามาหาคนแต่มันวิ่งผละหนีเข้าป่าไปเพื่อหลบเราเหมือนกัน ถึงช้างจะไปแล้วแต่รู้สึกว่าหัวใจยังเต้นแรงอยู่ ถึงจะเคยเจอบ่อยๆแต่ก็ยังไม่ชิน หลังจากเหตุการณ์ช้างได้ผ่านพ้นไป ผมกับหมู่คณะก็คุยกันไว้ว่า เมื่อใกล้ถึงที่พักถ้าบังเอิญเจอฟืนก็เก็บไปด้วย จะได้ไม่เสียเวลาเปล่า วันนี้มาถึงที่พักเวลาประมาณ4 โมงเย็น เอาฟืนเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยคุยกันครู่หนึ่ง ผมก็ลุกเดินออกไปเพื่อจะไปอาบน้ำเพราะวันนี้รู้สึกเหนียวตัวมาก ในระหว่างอาบน้ำอยู่ ไม่รู้ว่าจะซวยหรืออย่างไร เสียงเสือคำรามโฮกดังสนั่นป่าหลายครั้งตั้งแต่ยังไม่ทันค่ำ กวางและหมูป่าก็พากันวิ่งมุดดงพงหนาออกมากันเจ้าละวัน ผมก็ได้แต่ยืนจ้องมองอย่างทึ่งๆในลำน้ำ คิดในใจว่าคืนนี้เป็นเรื่องแน่ๆ ขอบคุณที่รับฟังครับผม ตอนต่อไปคือเสือเดินวนรอบกลดขณะนั่งสมาธิ